สวัสดีครับ พบกับผมชีวิตบ้านๆ สมาน ดาวคะนองครับผม มื้อนี้นะครับมาร่วมแห่บุญกฐิน อยู่วัดป่าโคกเจริญครับผม มาร่วมแห่บุญกฐินนำเพิ่นมื้อนี้นะครับ ถนนแทบแตกครับ ทุกเสียงทุกสาย มุ่งหมายเป้าหมายอยู่ที่วัดป่าโคกเจริญ ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลครับ มื้อนี้จะพาไปชมบรรยากาศการแห่กฐินของชาวบ้านโคกเจริญครับ ไปชมกันยาวๆ ครับ มื้อนี้คนหลายหลายพี่น้อง ต้นเงินนับหลายร้อยต้นพันต้นพี่น้อง นับบ่หวาด แทบบ่หวาดบ่ไหวครับพี่น้อง จะพาไปชมบรรยากาศกันยาวๆ ครับ มื้อนี้ไปสรุปเงินนะครับ ยอดกฐินตอนท้ายๆ ครับผม ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ไฟบ่ขึ้นเลยเนาะ
ต่อไปมื้อแลง มื้ออื่นฝนสิมาเยือนภาคอีสานบ้านเฮาอีกรอบหนึ่งนะครับ เทวดาฟ้าดินผลิตตนสร้าง ข้าวเหี่ยวข้าวแห้งนะครับ ก็เลยสิมีพายุลูกใหม่จามีว่าซั่นนะครับ พายุจามีนะครับ จะเข้ามาส่งให้บ้านเฮามีฝนตกและความหนาวเย็นนะครับ มื้อเช้านี้ได้ห่มผ้าห่ม <laughs> เนื่องจากว่าอากาศเย็นนะครับ กำลังสิมาเยือน ฉะนั้นอีกสองสามมื้อข้างหน้านะครับ ความหนาวกับฝนสิมาพร้อมกันพี่น้อง เตรียมตัวรักษาสุขภาพ เพื่อว่าให้ร่างกายเขามีความ อุ่นนะครับ หนึ่งรอบผ่านไปนะครับ หัวขบวนอยู่ต้นหนึ่งรอบ ท้ายขบวนก็ชนกันพอดีนะครับ เป็นนวยางสามรอบนะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดเมื่อย บ่สามก็ได้อยู่เด้อ
ต้นเงินหลายครับพี่น้องมื้อนี้
ถ้าผู้ใดเมื่อย
อยู่วัดโคกเจริญครับผม
สามรอบครับ จังสี่
บุญกฐินเพิ่นครับ
ได้เฮือ
ต้นเงินหลายครับพี่น้อง
สีหกกลางนะครับ
เป็นประวัติศาสตร์นะครับ งานบุญสังฆทาน เป็นบุญพุทธานะครับของงานกฐินครับ ขบวนยาวเลยพี่น้อง
ฉะนั้นพี่น้องมีงานมีการอย่าลืมเอิ้นใส่เอิ้นหาแน่ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีกลองยาวอีหลีนะครับ บ้านน้อยๆ แต่ว่าแต่ก่อนมีสองวงนะครับ ตอนนี้เหลือวงเดียว เราก็เลยต้องรักษาไว้ มีงานมีการอย่าลืมเอิ้นใส่ไปเด้อ
ยาวเหยียดเลยครับผม ครับ เป็นบุญของวัดบ้านโคกเจริญครับผม สายบุญหลายขนาดพี่น้องมื้อนี้
มันบ่มีอีกยาบอก แต่ว่าการยังมีเรื่อยๆ นะ ผู้ใดอยากไปทำบุญเก้าวัดก็ไปเลย บ้านอีเติงห้วยสว่างยังเครือ ดาวคะนองยังวัดครับ หัวหน้าชาติเจริญตาแล้ว มีหมดนะครับ หัวย่างหมู่บ้านนี้นะครับ บ้านหัวย่างหมู่บ้านนี้
เรียนเชิญท่านณรงค์ชัย ประสมพลอยนะครับ กำนันตำบลหัวนา ได้จุดธูปเทียนครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปู ชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
อิมัง มายังพันเต สะปริวารัง กฐินะ จีวรทุสสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจะ อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระ ธนากรสุภาจาโร เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อยู่บ้านโคกเนาะ
ครับ
เพื่อคนสิบ่หลายบ่หลาย
เดี๋ยวพี่น้องหลายๆหมู่บ้านกำลังทยอยถวายปัจจัย ส่วนยอดพี่น้องมาแจ้งทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งที่ได้ครับเด้อ เดี๋ยวสิได้รวมยอดให้พี่น้องฟังช่วงกินข้าวเที่ยงนะครับ ถวายปัจจัยนะครับ พี่น้องถวายปัจจัยนำครูบาอาจารย์ แล้วก็ส่วนยอดที่เป็นตัวเลขพี่น้องมาแจ้งทางผมได้นะครับ เพราะว่าทางมีเจ้าหน้าที่กำลังลงบัญชีไว้ เพื่อรวมยอดให้พี่น้องได้รับทราบในช่วงโอกาสข้างหน้านะครับ ฉะนั้นผู้ท่านใด ครับ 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 บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ พี่น้องทยอยได้เลยครับ ทยอยถวาย รวมยอดครับ ขอปากกานะครับ ผู้ใดมีปากกานะครับ <laughs> ให้มาเขียนหน่อยครับ รวมยอดกันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าพวกที่ผมสิบ่ได้เห็นเงิน เห็นตั้งแต่ยอดตามบัญชีนะครับ ส่วนเงินอยู่นำพี่น้องนะครับ กับอยู่ในเหลืออยู่นี่ก็สิเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจังสิได้ตามถวายทีหนึ่ง หลังจากพี่น้อง สามัคคีของวัดป่าโคกเจริญนาฤทัยในปีนี้นะครับ เท่าที่มียอดอยู่ ณ ตอนนี้นะครับ ยอดเงิน 278,789 สาธุ โอ้